สวัสดีครับ วันนี้พามากินอะไรกัน นะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าคุณ
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าคุณอยู่ปากน้ำ ครั้งแรกใช่ไหมที่มากิน
แม่พามา
เออ แม่พามา แล้วกินอะไรไปแล้วเนี่ย
นมถ้วย
กินขนมถ้วยอร่อยไหม
อะไร
เออ อันนี้ที่สั่งเป็นหม้อไฟหมูนะครับ320เลือกได้5เส้น
ถ้าเป็นเนื้อ350
แต่ว่าเราเลือกเอามาแค่3เส้นนะครับถ้าเป็นเนื้อก็ 350
สีชมพู ได้อะไร
ไม่เดี๋ยวจ่ายรวมไง
บอก ถามพ่อแม่ยังก็จะเอามาให้
อ้าว
อะ ยังไม่ได้ถามเลยไปหยิบมาแล้ว โอ้มัดมือชกนี่หว่า
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ